สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมิวก็ลงมาซื้อของที่ฝางนะคะ แล้วก็โอ้โหซื้อของเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าวันนี้จะไปกินหมูกระทะที่บนดอยนะคะ อากาศหนาวแล้วต้องกินหมูกระทะ แล้วนะคะ จะได้ให้ความอบอุ่นนะคะ ก็ วันนี้มิวไม่ได้มากับคุณพ่อคุณแม่สองคนนะคะ วันนี้มิวมี เซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์อีกแล้ว โอเคทุกคน ตอนนี้นะคะมิวก็มี เพื่อนมาเที่ยวที่บ้านมิวสิกนะคะ ใครเอ่ย ลองทายดูซิว่าใคร แทนแทนแทน เปิดหน้ากากหน่อย สวัสดีเพื่อนกลางนะคะ เป็นไงบ้าง นั่งรถตู้มาตั้งแต่เชียงใหม่มาหามิวสิกนะคะเพื่อน
มา
เป็นยังไงบ้างคะ
กะว่าจะตื่นเช้าประมาณเจ็ดโมง
โอ้โหทักมาหามิวสิกนี่สิบโมงอะ <laughs> คิดดู จะบอกว่า คือมิวก็กังวลว่าเพื่อนจะมาได้หรือเปล่านะ แล้วก็กลัวว่าแบบ จะอะไรอะจะเมารถหรือเปล่า โอ้ ไม่ต้องบอกว่าเมารถอะเพื่อนเตรียมถุงไว้ในกระเป๋าอะทุกคนคิดดู
นี่ยังอยู่
จะบอกว่ามิวมิวไม่เคยพก มิวไม่เคยพกถุงอะไรแบบนี้นะคะ ถึงแม้จะไปไหน
กลัวเมารถอะ
<laughs> เซฟดีมากเลยค่ะเพื่อน
ก็เผื่อแบบ ถ้าไปถึงในรถใช่ไหมอ๋อไปถึงในรถอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าอยากอ้วกขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม เออก็
ก็ขอใครไม่ได้
ใช
อ้วกใส่ในรถก็ไม่ได้
่ก็
ก็ต้องพกไง
โอ้โห น่าสงสาร ก็ดีใจมากวันนี้เพื่อนมาเที่ยวบ้านมิวสิกนะคะ เออหวังว่าเพื่อนจะประทับใจ แล้วขึ้นไปบ้านเนี่ย คือมิวก็กังวลอยู่เรื่องหนึ่งก็คือถนน <laughs> ไม่ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะกลัวหรือเปล่าอ่ะ เพราะว่าถนนคือสุดๆอ่ะทุกคนถนนสุดโหด
พร้อมแล้ว
โหดมากเลยนะไอ้กัง
พร้อมละ
มึง โอเคใช่ไหม <laughs> ว่าไป
รถความ
ไม่ขนาดนั้น เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยมิวก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆ แล้วก็ดีใจมากวันนี้เพื่อนกั้งมาเที่ยวที่ดอยขุนสวยบ้านมิวสิกนะคะ
อยากไปจับปลาค่ะ
เดี๋ยวพาไปจับปลาแน่นอน เดี๋ยวพาไปเที่ยวก่อนแล้วก็พาไปลุยจับปลาลุยเขาลุยป่านะคะ โอเค มิวก็ดีใจมากเพราะว่าคือครั้งก่อนอ่ะมิวไปเที่ยวบ้านกั้งใช่ไหมกั้งก็พามิวสิกเที่ยว รอบนี้กั้งก็มาเที่ยวบ้านมิวสิกมิวมิวสิกก็พาเพื่อนเที่ยวนะคะ แต่ว่าจะบอกก่อนนะกั้งมาเที่ยวมาเที่ยวดอยเนี่ยก็ต้องไปลุยดอยนะ ต้องไปเที่ยวดอยเที่ยวป่าจริงๆนะ ไม่มีแบบว่าในเมืองนะคะ
พร้อมละ
<laughs> โอเค เพื่อนพร้อมก็พร้อมลุยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวระหว่างทางมิวก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ นี่วันนี้มากับคุณพ่อคุณแม่ ตอนนี้กำลังกลับขึ้นดอยแล้วค่ะ เดี๋ยวระหว่างทางนี่มิวจะถ่ายถนนให้ทุกคนได้ดูนะคะ คือโหดมาก เดี๋ยวรอดูสีหน้าก้างตอนที่เจอถนน
สปอนเซอร์ต้องเข้าละ
<laughs> ว่าจะเป็นยังไง <laughs> แน่นอน
สปอนเซอร์อะไรนะอย่างมาตอยที่ถนนนะต้องเข้าละ
<laughs> หินคุกด้วยหินคุก <laughs> ค่ะทุกคนเดี๋ยวมิวจะถ่ายถนนให้ทุกคนได้ดูนะคะ คือสุดสุดยอดมากกลางเพราะว่าเมื่อเช้ามาเนี่ยแบบโอ้โห คือต้องลงต้องลงรถเลยอ่ะ เพราะว่าเสียวอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน <laughs> เดี๋ยวดูกันตอนนี้กำลังขึ้นดอยแล้วนะคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอใช่
ตื่นเต้น บ้านนี้นี่เด็กเยอะมาก ดูสีหน้าเพื่อน ไม่รู้ จะยังไงนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงถนนที่มันยากๆนะทุกคน เดี๋ยวก็อีกนิดเดียวจะถึงละ พร้อมลุยหรือยังคะ <laughs> พร้อมลุยหรือยังคะ
เอาแล้ววันนี้
เพื่อนถึงขั้นหัวเราะเลยนะ เจอถนนแบบเนี้ย ดู โอ้โห โยกไปโยกมาแล้วนะล่าสุด
น้ำลงน้ำ
โยกไปโยกมาแล้วนะคะทุกคน
อันนี้มันห้วยนะ
อันนี้มันแค่จิ๊บจิ๊บนะคะทุกคนละ
ไม่ต้องทำท่าสลบก็ได้สลบแน่ ไม่ต้องทำท่าสลบก็ต้องได้สลบนะ
ต้องได้สลบจริงๆอ่ะ มาเส้นนี้นี่เก๊กสลบไม่ได้เลยนะ มันสลบจริง
ทางสวนหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ส่วนไหน
สวนมึงอะ
ใช่ใช่แต่ว่าทางนี้มันมันมาอีกไง ตอนนี้ขึ้นดอยแล้วนะคะทุกคน โอ้โห ดูสีหน้าแม่ดูเครียดนะ ขึ้นดอยแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มขึ้นดอยแล้วนะคะ เมื่อกี้นั่งแบบสบายๆเนาะ ตอนนี้นี่โยกไปโยกมาแล้วทุกคน เอาหัวไปชนซ้ายชนขวาบ้างอะเสียสุด
บอกพ่อสู้ๆนะ
โอ้ สวนมาด้วย มีรถสวนด้วย
โอ้เย่คุณเจ้า
โอ้ นี่ทางเหรอ
<laughs> อันนี้ยังจิ๊บจิ๊บอีกอ่ะ อันนี้ยังจิ๊บจิ๊บนะ เดี๋ยวเจอโหดกว่านี้ เพื่อนๆช่วยดูกล้วยด่างหน่อย เออเลี้ยวเลี้ยว ถนนนะคะทุกคน ถ่ายเมื่อเช้า นี่อันนี้คือเขามามาเอาจอบมานี่เราได้อีกครั้งเนี่ยจริงๆโหดมากเลยเมื่อเช้าตรงเนี้ย
ไม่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 
เนี่ยไหมอ่ะ เสียวๆแหละ โอ้ยสงสารเพื่อนนะคะ เพื่อนกลัวแต่ว่ามิวสิกนี่ชินแล้วนะคะกับถนนแบบนี้ เหมือนรู้สึกไม่ได้ยินเสียงหายใจเลยอะ หายใจอะไร อะไร เธอจะดูจุมิมกังอะใช่ไหมแบบพัชยังอะ เออ ต้องเปิดแฟลชอะดูทุกคนโยกไปโยกมาเห็นไหมคะ ดูสงสารโอ้ยโอ้โห ถนนสุดโหด ดูถนนนะคะ ถนนขึ้นบ้าน กำลังกลับบ้านแล้วค่ะ คน
ทำไม
โยกไปโยกมาหัวจะหลุดแล้วอ่ะแม่อ่ะ ดูขึ้นดอยเลยค่ะ จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงบ้านแล้วค่ะ ผ่านด่านนี้ก็คือเริ่มดีแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะเป็นไงบ้างคะสัมภาษณ์เพื่อนนิดนึง
จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บเหรอ <laughs> สีหน้าดูไม่จิ๊บเลยนะ
กลับ ไม่กลับเชียงใหม่ต้องไปไปหาหมอ
ไปหาหมอทำไม
ไส้เคลื่อน
<laughs> สุดๆเพื่อนบอกว่าท้าทายมากเลยนะคะท้าทายไหมกัง
ไส้เคลื่อน สุดยอด
คือแต่ก่อนอ่ะ
แต่วิวดีมากนะ
คือแต่ก่อนอ่ะก้างเคยมาอยู่ครั้งหนึ่งสมัยก่อนสมัยสมัยเรียนอ่ะเนาะ แล้ว
แต่มาอีกทางนึงอ่ะ
ใช่แต่มาอีกทางหนึ่ง
ไม่ใช่ทางนี้
รอบนี้รู้สึกยังไงเหมือนเดิมไหม ดูเพลียมากเพื่อน ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะมิวก็ <coughs> ต้อนรับเพื่อนด้วยการกินหมูกระทะนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวแล้วเนาะ
หมูกระ
เย็นไหม
เย็นมาก
ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วก็เดี๋ยว
ตัวไหนดุ๊กดิ๊กเนี่ย
มา มากิน
ตัวไหนดุ๊กดิ๊ก
ดูดีดูดีทักทายเพื่อนมิวสิกหน่อยไปสิ ทักทายหน่อยทักทายหน่อยคนสวยมาเนี่ยมาเร็วทักทายเร็วเออได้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 เห็นสาวไม่ได้เลยนะ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวค่ำคืนนี้เราจะมากินหมูกระทะกันเนาะ โอ้ยอากาศหนาวๆแบบนี้กินกินหมูกระทะคงท่าจะฟินมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวมิวจะพาทุกคนไปชม บรรยากาศกินหมูกระทะในค่ำคืนนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนไปเตรียมตัวอาบน้ำก่อนไป ดูทุกคน อันนี้ข้าวที่ตี เสร็จไปวันนั้นนะคะ ก็ได้ได้ร้อยร้อยกว่าปิ๊บเหมือนกัน ก็คือสุดยอดมากดู
อุ้ยเจ้าน้องมีกี่ตัวนี่
เต็มบ้านเลย ดูเจ้าแมว เจ้าแมว เจ้าแมว นี่เจ้าเท้าด้วยโชว์ดิเจ้าเท้า มีเพื่อนใหม่มาหา มีเพื่อนมาหา
มีสองตัวเหรอ
นี่ โอ้โห ใช่มีสองตัว
เฮ้ยตัวนี้เหมือน ตังๆเลยอ่ะ
ตัวนี้เหรอไม่เห็นเหมือนเลย
เออ ตัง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 บ้าน สัน
อือหือ <laughs> โอเค
เหมือนอ่ะ
ดู อือหือแต่ว่าบ้านเนี้ยหมากับแมวอยู่อยู่ด้วยกันได้นะกัง ไม่กัดกันนะ เพราะว่าบางที่อ่ะมันกัดกันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อ่ะ แต่ว่าบ้านนี้นี่มันรักกันสามัคคีกันมากเลย ดูสิมันเล่นมันเล่นอ่ะ มันเล่นกับแมวดูดิ เอ๊ะเด้เด้เด้
อืม
ดูดิ แหม ดูมีกันหอมแก้มให้กันด้วย ไปค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน ไป
ขยับไปไหน